สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ บุ้ย นี่ของมักของโปรดมาอีกแล้วครับผม เนื้อเปื่อยขนาดครับ นี่ละลายในปากเลยล่ะครับ บื้ย จะแม่นเป็นตากิน เอา น้ำราดเฮาก็ราดเข้าไป น้ำจิ้มก็อยู่ทางข้างหั่นละ เบ้ย แซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง ฉ่ำเนื้อนุ่มละมุนละไม <laughs> เบ้ย เว้าคักแท้เนาะบาดนี้ เอาพี่น้อง เมนูสบายสบายครับผม มา ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเด้อครับพี่น้อง นี่ผมได้หมูขาเลาะ หมูขาเลาะขาหน้านะครับผม อันเขาเผาเป็นขาหมูเผานั่นละ แต่ว่าเขาเลาะเอาส่วนเนื้อมันกับหนังติดมานำจั่งซี้ล่ะครับเนี่ย ประมาณกิโลกว่าๆ โลก็บ่แพงเด้อครับพี่น้อง โลละ 100 หรือว่าโล 110 บาทนี่ละ <coughs> เอ้า คอก็แหบบาดนี่ เอา มีพวกอันราก ไอ้พวกเม็ดผักชี เม็ดผักชี แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยขาวเนาะ เอาตำบาดนี้ นี่ละสไตล์การเฮ็ดตุ๋นก็บ่นอกเหนือจากหมู่นี้ดอกครับพี่น้องเอ๋ย ก็เฮ็ดกินก็ง่ายๆ มีพวกรากผักชีนี่ รากผักชีก็เอามาตำ ตำพอประมาณหยาบๆนี่ละ บ่ได้ตำละเอียดคักปานใดดอก เพราะว่าเวลาเฮาไปตุ๋นเฮาก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วครับผม กระเทียมเด้อครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ ใส่นำกันไปครับผม เอา เตรียมตั้งน้ำมันบาดนี้และเอาลงไปทอด เอาลงไปคั่ว <laughs> คั่วนั่นละ ทอดนั่นละ อยู่ในหั่นละ ประมาณพอส่ำหนึ่ง พวกเครื่องพะโล้ เครื่องพะโล้ก็เอามาใส่ครับ เนี่ย เอาใส่เข้าไปคนนี่ โอ้ย หอมเด้อครับพี่น้อง ถ้าแม่นมันอันนั้น ไฟมันถึงขึ้นมานี่ มันก็สิส่งกลิ่นหอมออกมาครับผม นี่ เอา อันนี้เอาน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปเด้อครับ น้ำตาลมะพร้าวนั่นล่ะครับผม ใส่เข้าไป พวกอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผม นี่เฮ็ดให้เพิ่นละลายซะก่อน ถืกความร้อนเดี๋ยวเขาก็ละลายเองเด้อครับพี่น้อง คนไปเรื่อยๆครับผม เอาเกลือใส่ครับพี่น้อง โอ้ย เกลือนี่ อยู่คู่ครัวมาโดนเด้อ พวกเกลือนี่ขาดบ่ได้แท้ เกลือกับผงชูรสผงนัวนี่ครับพี่น้อง เอาใส่เข้าไปครับผม อันนี้น้ำ เอาน้ำใส่เข้าไป สงสัย <laughs> อันสิลืมอันอย่างหนึ่ง เอา เดี๋ยวเอามาใส่นำหลังก็ได้ดอกครับ เอาใส่น้ำไปก่อนครับผม อ้าว เห็ดหอมครับ ใส่เข้าไป เห็ดหอม เห็ดหอม เอา คักดอกเครื่องพะโล้ ม่วนหมู่นี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องเอ๋ย เอา อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนำประมาณจัก2ทัพพีครับผม สูตร 2-2-2 นี่ถือว่าใช้ได้เด้อครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังกะ พวกอาหารประมาณ1กิโลเศษๆนี่ก็ใส่อยู่ประมาณอย่างละ2ละ2นี่ล่ะก็บ่เกินนี่ อันนี้ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานครับผม นี่ก็ใส่เข้าไป มันสิสีดำๆดอกอันนี้ ใส่2ก็ได้ หรือใส่1ครึ่งก็ได้บ่เป็นหยัง แล้วแต่ผู้มัก ใส่เข้าไป เอา คนบาดนี้คนเข้ากันเด้อ อันนี้ซอสหอยนางรมนี่ใส่เข้าไป2ช้อนก็ได้ครับพี่น้องนี่ อยู่ประมาณนี้ล่ะครับผมใส่2ทัพพีนี่ล่ะแซ่บ ต้มไก่ก็แซ่บอันนี้หั่นกันว่าจะได้ใส่นั่นเอาเพิ่นนี่ใส่เป็น3กับ3บัดนี้เอา3ก็แซ่บคือเก่านี่แหละไอ้ตัวลืมนะ <laughs> ธรรมดามันต้องคั่วไปนำครับพี่น้องลืมใส่เอามาใส่ทีหลังก็บ่เป็นหยังดอกหอมไปคือเก่าล่ะนี่ครับปล่อยเนื้อขาเลาะลงไปย่อนลงไปครับผมนี่แหละตัวนี้แหละขาเลาะว่าซั่นเอาไปย่างก็แซ่บเด้อครับพี่น้องอันนี้นะอันขาเลาะมันก็เป็นขาลายนั่นล่ะขาลายหมูปกติขาลายงัวอันนี้เป็นขาลายหมูขาเลาะไปตลาดบอกขาเลาะว่าซั่นเขาก็จัดให้โลดเอาในระหว่างการรอคอยมันสุกเฮาก็มาเฮ็ดพวกน้ำจิ้มอันนี้บ่ได้ถ่ายอันตอนปั่นดอกครับพี่น้องเลือกบักพริกก็มีพวกกระเทียมนั่นแหละครับพวกกระเทียมพวกอันรากผักชีครับผมรากผักชีกระเทียมก็ใส่กันไปแล้วล่ะปั่นแล้วล่ะครับพี่น้องเอาง่ายๆครับพี่น้อง <laughs> เครื่องปั่นนี่ล่ะมีติดไว้ในบ้านในครัวก็ดีเด้ครับพี่น้องเครื่องปั่นอันละ100กว่าบาทคันผู้ใดอยากได้ก็กดเบิ่งในตะกร้าสีเหลืองเด้อครับพี่น้องเครื่องปั่นแบบนี้เอาไปไว้ใส่ง่ายดีซั่นตัวละครับพี่น้องเอาปรุงน้ำจิ้มเบิ่งกันนะบาทนี่สามรสคือเก่าหั่นล่ะครับผมมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีหยังนำหั่นล่ะครับพี่น้องนี่ล่ะตามสไตล์ครับผมเอาใส่น้ำอุ่นเข้าไปเพิ่มน้ำเข้าไปธรรมดาบางคนก็ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วแต่ผู้มักมักแนวใดก็ใส่แนวนั้นครับพี่น้องปรุงให้มันนัวๆแซ่บๆแปะเค็มก็แซ่บแล้วครับพี่น้องใส่น้ำตาลเข้าไปนำครับผมจัก3ช้อนชาเด้อครับพี่น้องใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสน้ำปลาใส่ละน้ำปลา มา เอาบีบมะนาวใส่ก่อน บักนาวกับเปลือกเขียวๆ นี่ โอ้ย สุดยอดแห่งความหอมเลยครับพี่น้อง เอาประมาณจักสองซีกนี่ก็พอแล้วล่ะ เอาคน คน คน คนละคน คน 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 คนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เว้าเรื่องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจะแม่นมักเด้อครับพี่น้อง จั่งว่าจ่อยอยู่นี่ล่ะ <laughs> เฮ้ย นี่ใส่น้ำปลาไปแล้วครับพี่น้อง เอา เริ่มเป็นตากินแล้วครับพี่น้อง อ้าว ใส่ต้นหอมชีนำครับ เอา แต่งหน้าแต่งตาให้มันสวยมันงามสั่นตัวล่ะ เฮ้อ พี่น้อง เอา นี่สุกเป็นที่เรียบร้อย ตักใส่จานมาครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเบิ่งก่อนดู โอ้ย ยังฮ้อนๆ เนาะ เป็นไอขึ้น โอ้ย คักพี่น้อง พู้นน่ะ ฉ่ำเลยครับพี่น้อง เนื้อหมูฉ่ำมาก นุ่มละมุนละไมแน่นอน พี่น้อง เอา ตักเสิร์ฟได้แล้วครับพี่น้อง เตรียมไว้เลยข้าวเจ้าสองจาน <laughs> เบิดแน่นอนครับ เอา เฮ้ย เบิ่ง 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 เอามีด เอาส้อมมาสักเบิ่งดูครับว่ามันเปื่อยส่ำใด ผมว่าแม่นพอดีเลยแหละนี่ คักเด้ครับพี่น้อง นี่ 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 เอาหั่นเบิ่ง หั่นเบิ่งจักบาทดู หั่นให้พี่น้องเบิ่ง เอา นี่ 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 เป็นตากิน เฮ้ย บ่เปื่อยบ่หรือจั่งใด สิหั่นตัวใดก็บ่หั่น โอ้ย ตัวใดก็งามเบิดครับพี่น้อง <laughs> เอา บ่แพงไว้ บ่หั่นมันดอก หั่นแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาอันนี้แต่งซะก่อน พี่น้องได้เบิ่งแต่ในหัวม้วนมันแล้วก็พอ <laughs> เฮ้ย พี่น้อง เอา ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องนี่ก็ได้ คันอยากเฮ็ดเป็นก็เป็นแน่นอนครับ เอาน้ำราด ราดเข้าไป ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณอ้าย ขอบคุณซายที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เห็นว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ผู้ข้าสิได้มีกำลังใจมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซั่นดอกหวา